สวัสดีครับคาร์ไบรท์ โปรดักส์นะครับรีวิว Mazda สักคันนะครับผม อันนี้เป็นรถ Mazda 2 นะฮะ ตัวนี้ปี 2010 นะโฉม 2010 นี่ใช้ได้ นะถึง 2014-15 นะประมาณนี้นะครับ หุ้มเบาะนะฮะทางร้านนี่ทำหุ้มเบาะแบบสวมนะครับ สวมเสร็จแล้วเป็นแบบนี้นะฮะดูนะฮะตัดตรงรุ่นดูนะครับ งานตัดตรงรุ่นจะเป็นอย่างนี้สีดำด้ายน้ำเงินนะครับ เราทำหุ้มเบาะแบบสวมนะแต่ตัดใหม่ตรงรุ่นนะครับนี่เสร็จไปแล้วเป็นอย่างนี้นะครับเห็นงานไหมครับ สวมทับของเดิมนะของเดิมเป็นอย่างเดิมคันนี้ของเดิมสีครีมนะครับนะแต่ว่าเราเอาสีดำใส่เข้าไปยังเห็นบางส่วนก็ยังเป็นสีครีมเดิมอยู่บ้างนะไอ้ตรงเนี้ยนะครับตรงพลาสติกเนี่ยแต่มองภาพรวมแล้วตอนนี้ก็กลายเป็นสีดำไปแล้วนะฮะดำด้ายน้ำเงิน สวมทับข้อดีของสวมทับคือไม่ต้องเสียเวลาไม่ต้องทิ้งรถนะครับคันไหนที่เคยทำเบาะมามีรอยแตกขาดนะครับก็สามารถสวมทับไปได้เลยนะครับนี่ข้างหน้าแล้วมาด้านหลังเขาก็ทำกระเป๋าสองข้างซ้ายขวานะครับหนังที่เราใช้เนี่ยนะฮะเป็นหนัง หนา1 มิลลามิเนตด้วยฟองน้ำ5 มิลแล้วก็มีผ้าทีคอร์ดนี่ด้านหลังตัวทนทนคือผ้าทีคอร์ดตัวนี้นะฮะเรารับประกันปีแตกให้ทั้งหมดถึง3 ปีเลยนะครับเรื่องของการเย็บแต่ไม่ต้องห่วงนะครับเราใช้ด้ายไนล่อนอย่างดีเห็นไหมฮะเนี่ยด้ายไนล่อนนะครับเนี่ยผมซูมให้ดูใกล้ๆนี่นะฮะด้ายสำหรับเย็บเบาะรถยนต์โดยเฉพาะเลยนะฮะนี่เครื่องหมายการค้านะ เครื่องหมาย CIR ของทางร้านนะครับคาร์ไบรท์ โปรดักส์นะครับนั่นเบาะหน้าแล้วก็มาดูเบาะหลังนี่เบาะหลังก็แยกเป็น2ส่วนนะครับนะสามารถที่จะพับออกมาได้นะครับเนี่ยพับออกมาอย่างนี้ผมถ่ายอยู่จับอยู่มือเดียวแต่ให้ดูนะครับเนี่ยสามารถดึงออกมาได้เห็นไหมครับเนี่ยอย่างนี้นะฮะเราทำเป็นแยกส่วนนะครับตามสัดส่วนของเบาะตัดตรงรุ่นนะครับเดี๋ยวผมถ่ายไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะจะได้เห็นชัดๆนะครับ จะได้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจเนี่ยฮะ งานเสร็จแล้วเป็นอย่างนี้เลย สวมทับของเดิมนะฮะไม่ต้องรื้อของเดิมออกนะฮะไม่ใช้ถอดออกของเดิมก็ยังอยู่อย่างเดิมถ้าของเก่าขาดแล้วของใหม่สวมทับได้เลยเป็นอย่างนี้เลยครับ ชอบสีไหนมาที่ร้านนี่มาเลือกสีก็รอรับกันได้เลยนะครับร้าน124แยกย่อยแยก9เราเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานนี่นะครับมาร้านนี่รอรับกันได้เลยขอบคุณลูกค้านะครับสนใจติดต่อมาได้ที่ครับที่ 0917099960 นะครับ 0917099960 เป็นทั้งเบอร์โทรศัพท์เป็นทั้ง ID Line นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ